วันนี้พี่รันกับอาเธอร์มาเที่ยว พาคุณป้าพาป้ามาเที่ยวซาฟารีเวิลด์ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป อันนี้เราถึงสวนนกอะไรเนี่ย นกแก้วนกมาคอหรือเปล่า
อะไรนึกว่าตัวปลอม
นกของจริง
แต้มตัวปลอม
นกของจริงลูก
มันตั้งอยู่แต่ใหญ่ก็เลย
อาเธอร์เห็นนกของจริงยัง
เป็นนกตัวจริงหรือนกตัวปลอม
นกตัวจริงนี่มันเดินได้อยู่นะ
นี่ไงก็ก้าวมาตรงนี้ก้าวตรงนี้
โอเค ไหนนี่ตัวอะไรห่านแล้วเนี่ย ใช่ห่านไหม ห่าน มา เร็วมา สวยไหม ธรรมชาติ ระวังลมนะ อาเธอร์มาเที่ยวซาฟารีเวิลด์กับพี่รันกับป้า
ไปขับรถดูสัตว์ดีกว่า วิชา แล้วเดี๋ยวเราไปกิน
นั่นตัวอะไร ฮิปโปนี่ เธอไม่เห็นฮิปโปเหรอ ฮิปโปตัวใหญ่มาก นี่เลยเรือ นี่สถานี ซาฟารีเวิลด์ โอเคเราจะไปสถานีต่อไปกันนะครับ
ก่อนบอกก่อนว่ามาทำอะไรที่นี่
อันนี้เรามาถึง อาหารยีราฟ อาหารยีราฟนะครับ
หันหน้าไปหาพ่อหันหน้าไปหาพ่อ
โอเค
อลันเวียนหน่อยอลันเหนื่อยแล้วเนี่ย
เดินไปเลย ไปเลย ไปให้อาหารยีราฟกัน
อลันเหนื่อยแล้วเนี่ย ให้ตัวไหนให้ตัวไหน
ตัวเล็ก
ตัวแตกอะไร แตกอะไร ตัวเล็กตัวเล็กอยู่นี่ ให้ตัวเล็กไง
<laughs>
ไปไหนแล้ววะ
ไปตรงนู้นแล้ว
ตัวเล็กไม่ได้กินเลย